สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ Paifeng จะมาใช้โกที่ได้จาก VIP เนาะที่วันนี้ จี เอ็ม เพิ่งเขาส่งมาให้ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ Paifeng ตอนแรกนะคะ ก็กะจะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินหลวงเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเงินหกสิบโกเนี่ยค่ะเป็นเงินหลวงนะคะ แต่ก็เคยมีเพื่อนทักนะคะว่าถ้าเราเอาเปลี่ยนเงินหลวงเนี่ยมันไม่คุ้มสู้เราเอาเอาโกตรงเนี้ยค่ะ ไปซื้อไอเทมจากไอเทมมอลน่าจะดีกว่านะคะ Paifeng เลยเอ๊ะหรือว่าเราจะลองเอาโกตรงนี้นะคะ ไปเปิดไอเทมมอลเพื่อดูว่าเราจะได้อะไรมาดีๆบ้างนะคะ โดยเฉพาะไอตัวเนี้ยค่ะที่ Paifeng คิดว่าเออน่าเปิดดีอยู่ไหนนะ กล่องกล่องหงอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ กล่องสมบัติหงแดงนะคะ Paifeng จะลองทุ่มทั้งหมดเลยเนาะยี่สิบกล่องน่าจะได้อยู่ที่ยี่สิบกล่องนะคะเนาะว่าเราจะได้อะไรกับมันบ้างนะคะ มาลองดูกันค่ะเพื่อนๆใส่เลยได้ไหมอ่ะ ตึ้งอึ๊บอุ้ยเดี๋ยวนะ ลองดูมาลุ้นกันกับ Paifeng นะคะว่า เอ๊ะ ระหว่างเราซื้อกล่องมาเปิดกับเอาเงินแลกเป็นเงินหลวงเนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากันนะคะ ตึ้ง โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะยี่สิบโกของ Paifeng โอ้แต่แต่โกดัง Paifeng เต็มหมดเลย ทิ้งอะไรที่ที่ทิ้งได้ก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นเปิดด้วยกันดูนะคะ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะคะ เต็มไปหมดเลย ลบอะไรลบไปก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยว Paifeng จะเปิดรัวๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนมาลุ้นกับ Paifeng ด้วยกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ กล่องแรกค่ะ โอ้ยตายแล้วได้เลยมาเนี่ย โอ้ยถ้ายาเอ็มเปลี่ยนเอ็มมาสามมากินก็โอเคอยู่นะคะ <laughs> โอเคไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ โอเค แปลว่าต้องเปิดออกมาให้หมดก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาเปิดกล่องอันนี้ งั้นเดี๋ยว Paifeng ขอเวลาเปิดแล้ว ค่อยมาเจอเพื่อนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ จะไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทุกท่านทุกคนตอนนี้ Paifeng เปิดกล่องไอ้สมบัติหงแดงปานี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างเนาะ โอเคค่ะ ลุ้นกันเลย โอ้ยเป็นลมแป๊บตื่นเต้น เออมาแรกของขวัญคืออะไรคะ <laughs> อะไรอ่ะ ชิ้นแรกก็อึ้งละ เออบุยมาร้อยปีขอบคุณค่ะ โอ้ยตายแล้ว เอามาไปนี่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยบุยมาเทนซานคนดีใจไหมอ่ะ บัตรแรกของขวัญอีกแล้วอะไปแลกเลยได้เนี่ย โอ้ยยายไปเอ็มสามสิบเมตรขอบคุณค่ะ ดิฉันน้ำตาจะร่วง โอ้ยคุ้มไหมเนี่ย หกสิบโกโอ้ได้ยาชิงหยวนที่อุบาทมากค่ะขอบอกเลย เออเอากดไปเลยค่ะ เลยไม่เกะกะช่องดิฉันอุ้ยชิ้นส่วนหยกแข็งค่ะเพื่อนๆมันดีใช่ไหมอ่ะ เออยาชิงหยวนอีกแล้ว เต็มค่ะเพื่อนๆขอกินก่อนแล้วกันนะคะจะได้ไม่เกะกะเนาะ อุ้ยสองแสนอ๋อก็เยอะอยู่นะ นี่ฉันมาฝึกตนหรืออะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยเริ่มเริ่มซิดนะคะว่าคุ้มจริงหรือเปล่าเนาะ โอ้โหอันนี้อันนี้เจ็บปวดมากค่ะ อันเมื่อกี้คือเจ็บปวดที่สุดแล้วนะคะ นี่ส่วนหยกแข็งค่ะเพื่อนๆ ชิ้นส่วนหยกแข็งค่ะเห็นบอกเอาไปแลกปานได้นี่คะใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะดาบโลหิตขายได้ไหมเนี่ย อุ๊ยชิ้นส่วนหยกแข็งอีกแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ อยากได้ อะไรนะปานพวกเนี้ยค่ะไม่เห็นได้อะเขาเลย <laughs> อุ๊ยดาบโลหิตขายได้กี่บาทอะ อุ๊ยชิ้นส่วนหยกแข็งอีกแล้วค่ะเพื่อนๆบวยมาเทนซัน ถือว่าโอเคไหมอ่ะ โอ้ยอันนี้เจ็บปวดอีกแล้ว ไม่ต้องเอาไปฉันเยอะๆก็ได้นะอันเมื่อกี้ โอ้ยอย่าชิงหยวน โอ้ยโอ้ยเป็นลมแป๊บ โอเคกับเพื่อนๆทุกคนไม่รู้ว่าขาดทุนหรือกำไรนะคะก็ได้บัตรแรกของขวัญมาสองอันเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะดูเหมือนดีที่สุดเลยชิ้นส่วนคัมภีร์คัมภีร์ดาบโลหิตอันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ Paifeng ก็ไม่ค่อยรู้จักมันสักเท่าไหร่ต้องไปศึกษาราคาอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็ได้ชิ้นส่วนหยกแข็งมาหกอันนะคะเพื่อนๆเนาะที่เหลือก็เป็นพวกของกินใช้กินไปหมดแล้ว <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆไง Paifeng ก็กดให้ดูเลยนะคะว่าไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเนาะถ้าเราไปแลกเงินหลวงแล้วเราก็ได้มาแล้วหกร้อยตำลึงนะคะแต่พอเรามากดแบบนี้มันก็ตื่นเต้นดีนะคะยังไงก็ถือว่าเป็นของฟรีที่ จี เอ็ม ให้มานะคะโอเคค่ะงั้นวันนี้ Paifeng ก็ลาไปเท่านี้นะคะทุกคนถ้าใครถูกใจวิดีโอชุดนี้นะคะก็รบกวนกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ Paifeng ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Paifeng ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ